วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูหมูเด้งเห็ดหอมต้มได้นึ่งได้กินได้ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำเห็ดหอมสดมาล้างน้ำซับให้แห้ง ขวานเอาก้านเห็ดหอมออกเขาเรียกว่าก้านใช่ไหม ส่วนก้านนี้เราจะใช้ทำเป็นหัววิธีการทำหัวน้องเต่า ใช้มีดนะคะช่วยเหลาเหลากลึงๆให้ดูแหลมขึ้น เอางี้ทำไงก็ได้ให้มันดูเหมือนหัวเต่าเหลาปลายอีกด้านให้แหลม ส่วนหัวน้องเต่าก็จะประมาณนี้นะคะถ้าใครมีก้านเห็ดเหลือให้นำมาผ่าแบ่งครึ่งใช้ทั้งหมด2ก้านนี่คือขาเต่า ใครไม่มีก้านเห็ดเหลือเดี๋ยวมีวิธีการทำขาน้องเต่าจากดอกเห็ดหอมให้ดูลองเอาแต่ละส่วนมาประกอบกันดูขากระดองหัวก็จะได้ออกมาประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่ นำกระดองเต่ามาเจาะรู จับหัวเต่าด้านแหลมๆจิ้มลงไปในรู ตัดใบตองเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมให้ใหญ่กว่าตัวเต่าเล็กน้อยทาน้ำมันพืชเคลือบบางๆให้ทั่ว นำหมูเด้งยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ชอบมาตัวนี้ป้าซื้อมาจากตลาดแถวบ้านนะคะราคาจะอยู่ที่ประมาณถุงหนึ่งครึ่งกิโล 50-55 บาทแล้วแต่รอบ ใช้มือจุ่มน้ำให้พอมันหมาดก่อนที่จะจับหมูเด้งหยิบหมูเด้งขึ้นมา 10-15 กรัมวางลงไปบนใบตองน้ำหนักของหมูเด้งที่ใช้ขึ้นกับขนาดของเห็ดหอมที่นำมาทำเป็นกระดองนะนำขาเต่าที่หั่นเตรียมไว้วางลงไปวางแล้วกดๆให้ติดกับตัวหมูเด้งด้วยนะคะ วางกระดองทับบนหมูเด้งกดเบาๆหมูเด้งจะทำหน้าที่เป็นกาวช่วยยึดส่วนต่างๆของเต่าเข้าด้วยกันหมุนตัวโชว์พี่ๆเขาหน่อยสิลูก ป้าป้าลืมหางเต่าเอานำดอกเห็ดหอมมาหั่นหรือตัดให้เป็นชิ้นสามเหลี่ยมเล็กๆแล้วเสียบลงไป โอเคน้องเต่าของเรามีหางแล้วจ้า เพื่อป้องกันไม่ให้หัวน้องเต่าตกลงมาในระหว่างที่นึ่ง ป้าจะใช้ไม้จิ้มฟันหักเป็นท่อนสั้นๆเสียบค้ำเอาไว้แบบนี้นะ การทำตาน้องเต่าใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มหมูเด้งเล็กน้อยแตะลงไปบนงาดำที่คั่วแล้วแล้วก็ค่อยๆแปะลงไปทำเป็นลูกตาน้องทำตาสองข้างนะคะถ้าใครไม่มีก้านเห็ดเหลือให้นำดอกเห็ดมา หั่นทำเป็นขาน้องเต่าได้นะ แบบนี้เมนูนี้ต้นฉบับเป็นของจีนเดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ต้นฉบับไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะคะแต่ต้นฉบับเขาเหมือนจะเอาไว้ประดับตกแต่งจานเขาก็เลยมีการใช้ไม้จิ้มฟันในการยึดส่วนต่างๆของเต่าเข้าด้วยกันป้าก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นหมูเด้งแทนในการยึดติด จะได้สามารถกินได้อย่างสบายใจทั้งชิ้นไม่ต้องห่วงว่าจะมีไม้จิ้มฟันจิ้มปากส่วนที่ค้ำเต่านั่นเราดึงออกหลังนึ่งได้ น้องเต่าพร้อมที่จะนำไปนึ่งแล้วจ้า นำน้องเต่าลงนึ่งบนน้ำเดือด ใช้ไฟแรงนะ นึ่งเป็นเวลา 12-15 นาทีหรือจนกระทั่งสุก ระยะเวลาที่ใช้นึ่งเนี่ย ขึ้นกับปริมาณของหมูเด้งด้านใน ขึ้นกับขนาดของเห็ดนะจ๊ะ ระหว่างรอนึ่งมาทำกระเทียมเจียวกันนะคะ ก็ง่ายๆ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะ ตั้งไฟให้น้ำมันพืชพอร้อน ใส่กระเทียมลงไป เจียวจนกระทั่งกระเทียมเหลืองทอง เสร็จแล้วจ้า กลับมาดูที่น้องเต่าของเราตอนนี้นึ่งครบเวลาแล้วเปิดฝาซึ้งออก ยกลงจากเตาแล้วดึงไม้จิ้มฟันที่ดามอยู่ทิ้งไป เรียบร้อย พร้อมกินแล้วจ้า เอาไม่สิ ลืมน้ำจิ้มมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน นำวัตถุดิบทุกอย่างที่ขึ้นอยู่ทางซ้ายมือตอนนี้นะคะ เทลงไปในโถปั่นแล้วปั่นให้เข้ากัน น้ำจิ้มถ้ากินไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้กินวันหลังได้ น้ำจิ้มสูตรนี้จะเปรี้ยวเผ็ด ใครไม่กินเผ็ดสามารถลดพริกได้ AI มันจะหาว่าป้าทารุณสัตว์อีกไหมเนี่ย เวลาเสิร์ฟนะคะ <laughs> ก็โรยกระเทียมเจียว เดี๋ยวหั่นให้ดูด้านในนิดนึงก่อน มันคือเห็ดกับหมูเด้งจริงๆ ไม่มีเต่าซ่อนอยู่ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อร่อย เมนูนี้สามารถนำลงไปต้มให้สุกได้ แต่ในการต้มบางครั้งมันจะเจอปัญหาว่าตาน้องหลุดนะจ๊ะ ยังไงต้มน้ำให้เดือดเบากว่านี้ก็ได้นะ เผื่อว่าตาน้องจะไม่หลุด ตอนวางลงไปอยากแนะนำให้วางทั้งใบตองค่ะ เพื่อประคองตัวน้อง เดี๋ยวต้มไปสักพักใบตองเขาจะหลุดออกมาเอง ก็ตักใบตองทิ้งไป อ้าว แล้วทำไมน้องจ้องหน้าป้าอย่างนั้นล่ะ ตาแป๋วไป เดี๋ยวถัดมาไปดูต้นทุนวัตถุดิบกันดีกว่า ต้นทุนวัตถุดิบน้องเต่า 1 ตัวจะอยู่ที่ 4 บาท 75 สตางค์จ้า ต้นทุนอันนี้ยังไม่รวมค่าน้ำจิ้ม ค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นเด้อ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า อ้อ ใครลองทำแล้วไม่สวยอย่าเพิ่งท้อใจ อันเนี้ยตอนป้าหัดทำแรกๆก็ไม่สวย หัดๆไปเดี๋ยวสวยเอง